รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การนับงวดเงินชราภาพจากสำนักงานประกันสังคม เริ่มนับใหม่ หรือนับย้อนหลัง กรณีทำงานหลายที่ทำงานหลายบริษัท เปลี่ยนงานไปทำงานที่ใหม่ นับแยกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือนับแยกจากการเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ประกันสังคมจะไม่นับเงินชราภาพที่เคยส่งมา จะเริ่มนับงวดจากที่บริษัทใหม่ ความจริงคือ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการสื่อสารข่าวสารที่เป็นประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคม เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเงินชราภาพผ่านทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเคยเช่นเดิม หรือที่เกี่ยวข้องกับสิทธิประโยชน์ประกันสังคมทุกๆมาตรา ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เป็นผู้ประกันตนที่อยู่ในสถานประกอบการ เป็นผู้ประกันตนที่มีนายจ้างปัจจุบัน หรือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ กันก็ตามนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวของคนทำงานของคนประกันสังคม เรามาทำการอัปเดตสาระความรู้วันนี้ประจำวันจันทร์ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่ท่านจะติดตามรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กด Subscribe และหากท่านชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยนะครับ สำหรับการนับงวดเงินสมทบประกันสังคมที่ผู้ประกันตนทำงานหลายที่ทำงานหลายบริษัท เปลี่ยนงานไปทำงานที่บริษัทใหม่ สำนักงานประกันสังคมจะนับงวดเงินสมทบต่อเนื่องกันนะครับ หรือหากทำงานหลายที่สำนักงานประกันสังคมก็จะนับเงินสมทบต่อจากงวดเงินสมทบที่เคยทำงานที่เดิมที่เคยทำงานที่ผ่านมา นับรวมกันกับเงินสมทบจากบริษัทเดิมนั่นเอง หลายคนเข้าใจผิด หากเริ่มทำงานที่ใหม่ เงินสมทบจะเริ่มนับงวดเงินสมทบที่ใหม่เท่านั้น ความจริงก็คือจะทำงานหลายที่ เปลี่ยนงานหลายที่ ทำงานเปลี่ยนที่ทำงานใหม่ การนับงวดเงินสมทบก็จะนับต่อเนื่อง หรือถึงแม้ว่าทิ้งช่วงส่งเงินสมทบก็ตาม ก็จะนับงวดเงินสมทบเป็นหลัก อาทิเช่น เคยทำงานบริษัทก ถูกเลิกจ้าง ถูกปลดออก หรือลาออก ไม่ได้ทำงานมาประมาณหนึ่งปี หรือไม่ได้ส่งเงินสมทบมาแล้ว สิบสอง เดือน เคยส่งเงินสมทบมาแล้วเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด หากกลับเข้ามาทำงานที่บริษัทใหม่ ทำงานบริษัทขอ เริ่มส่งเงินสมทบใหม่ งวดที่หนึ่ง เงินสมทบก็จะนับต่อจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เดือน หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด งวด ที่เริ่มส่งเงินสมทบกับบริษัทใหม่กันนะครับ และหากผู้ประกันตนเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาก่อน รวมกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ปัจจุบัน การนับงวดเงินสมทบจะนับบวกรวมกับงวดเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม บวกรวมกับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า เลย อาทิเช่น มีเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบ งวด หนึ่งร้อยสี่สิบ เดือน และสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า และได้ส่งเงินสมทบเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า มาแล้ว ห้าสิบ งวด การนับงวดเงินสมทบก็จะนับรวมกันเท่ากับเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม บวกเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนจะมีเงินสมทบทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบ งวด หนึ่งร้อยเก้าสิบ เดือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้กลับเข้าไปเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ใหม่ก็ตาม ผู้ประกันตนจะนับงวดเงินสมทบประกันสังคม ก็จะนับงวดเงินสมทบรวมกัน ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า กี่ครั้งก็ตาม ไม่ได้นับเงินสมทบแยกกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหลายคนหลายท่าน หากท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดส่งต่อได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ สวัสดีครับ